Pada lima belas Mei sembilan belas sembilan puluh lapan, dikabarkan pada empat Mac
มาเลเซีย เป็นหนึ่งในสี่สิบสี่ประเทศและเขตการปกครอง ทั่วโลกที่ยังคงมี กษัตริย์
seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
แต่ขนบการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์มาเลเซียมี
dengan Ridwan
เอกลักษณ์ เฉพาะตัว
naik titah ke Kerajaan Negeri Perak pada dua puluh sembilan Mei dua ribu empat belas dan dikabarkan pada Rakyat dua ratus lima puluh satu telah
ทุกห้า ปีมาเลเซียจะจัดการเลือกตั้งสมเด็จพระราชาธิบดี ห รือที่ชาวมาเลเซียเรียกกันว่ายันดีเปอร์ตวน
memilih
อากง
Bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang sebagai
จากสุลต่านผู้ปกครองเก้ารัฐ
Pembawa.
ได้แก่ยะโฮ ตรังกา นู
Bagi Tuanku Besar Raja-Raja menyembahkan surat sumpah jawatan
ปะหัง สลัง งอ เกดะ กลันตัน
kepada Seri Paduka Baginda.
เนกีเซมบิลัน เประ และปาลิตในสภาผู้ปกครอง ตามปกติแล้วสมเด็จพระราชาธิบดีของมาเลเซียทรงมีบทบาทเป็นผู้ประกอบพระราชพิธีและทรงอยู่เหนือการเมือง แม้ว่าบทบาทตามรัฐธรรมนูญจะทรงเป็นพระประมุขและเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของประเทศก็ตาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลเลาะห์ชาแห่งมาเลเซียทรงปฏิเสธการประกาศภาวะฉุกเฉินตามคำกราบบังคมทูลของนายกรัฐมนตรีบูยิดินยัสซิน เนื่องจากพระองค์มีพระบรมราชวินิจฉัยว่ามาเลเซียยังไม่มีความจำเป็นต้องประกาศภาวะฉุกเฉินเพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
Duli Yang Maha Mulia
นักวิเคราะห์ต่างมองว่าการที่สมเด็จพระราชาธิบดีทรง
Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong
ปฏิเสธคำกราบบังคมทูลของนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เรื่องปกตินัก
ke belas.
แต่ก็เป็นเรื่องที่ทรงสามารถทำได้ตามรัฐธรรมนูญ เลขาธิการสำนักพระราชวังมาเลเซีย อาหมัดฟาดิน แชมซัดดิน กล่าวว่า รัฐบาลจัดการกับโรคระบาดได้อย่างดีเยี่ยมและมีประสิทธิภาพ พระราชาธิบดีทรงเชื่อว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีมูยิดินยัสซิน จะสามารถดำเนินนโยบายและบังคับใช้มาตรการที่ควบคุมการระบาดได้ ดังนั้นจึงยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน แม้ว่าพระองค์จะไม่เห็นด้วยกับการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่หลายฝ่ายก็มองว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสก็เป็นการรับรองรัฐบาลของยัสซินไกลๆ นอกจากนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สมเด็จพระราชาธิบดีได้ทรงออกมาเรียกร้องให้หยุดเกมการเมือง และหยุดพยายามทำลายเสถียรภาพของรัฐบาล พร้อมย้ำว่างบประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะถูกนำเข้าสภาวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ เป็นเรื่องสำคัญที่จะจัดการกับโควิด สิบเก้า และฟื้นฟูเศรษฐกิจ การแสดงออกของพระองค์ทำให้มีหลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามว่า ราชวงศ์ที่ต้องอยู่ในความเป็นกลาง กำลังหนุนหลังนายกรัฐมนตรียัสซินหรือไม่ เพราะช่วงนี้ยัสซินเองก็กำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนว่าจะสามารถควบคุมสภาก่อนถึงการประชุมงบประมาณได้
Berada di dalam Balai Seri untuk sama-sama menyempurnakan dan juga menyaksikan
สมเด็จพระราชาธิบดีอับ ดุลเลาะห์ชา สุลต่าน จักรปาหัง ทรงเป็นสมเด็จพระราชาธิบดี
istiadat kemasukan ke bawah Duli Yang Maha Mulia
ลำดับที่สิบหกของ มาเลเซีย
Tuanku Sultan Pahang enam.
ทรงจบการศึกษาจากราชวิทยาลัยการทหารแซนเฮิร์ส
Sebentar saja lagi penciptaan istiadat akan dimulakan
และทรงจบการศึกษาด้านความ สัมพันธ์ระหว่างประเทศและการทูตจาก
dan uh, Baginda Tuanku
มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด
uh, serta Di Bawah Duli Yang Teramat Mulia Tengku Puan Pahang
พระองค์ทรงขึ้นครองราชสมบัติเป็นสมเด็จพระราชาธิบดี
berangkat.
หลังสมเด็จพระราชาธิบดีมูฮัมหมัดที่ห้า ทรงประกาศสละราชสมบัติหลังจากปกครองมาเลเซียได้เพียงสองปีเท่านั้น นับตั้งแต่นั้นมาสมเด็จพระราชาธิบดีก็ทรงมีบทบาททางการเมืองมาเลเซียอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงที่รัฐสภาของมาเลเซียกำลังเผชิญกับความขัดแย้งทางการเมือง แม้ว่าการใช้พระราชอำนาจในการบริหารแผ่นดินมักจะไม่ใช่ภาพที่คุ้นตาประชาชน แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับชาวมาเลเซีย Kanyanat Techotiussanee Thai P B S World รายงาน